กล้องนี้เนี่ยโฟนแนวนอนเออกดสีแดงอัดวิดีโอ
พร้อมหมดเลยนะ
สลับกับถ่ายภาพนิ่งได้นะ
รัก เมื่อก่อนใคร ขึ้นชาไปต้องเสียใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน
เอื้อเอื้อเอื้อตรงนี้แม่ อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้
ครับผม
เฮ้ยนั่นไงเลสเลส
โอ้นี่ก็
กินเลสกินเลสบอกกินเลส
ขนมข้าวของอะไร แล้วค่าน้ำมันรถได้อะไรด้วยก็ประมาณสองพันห้านะ นี่ลงลงเครื่องมาเลย
ทางทางทาง
ลงเครื่องจากเชียงรายก็มาเลยเนี่ย
ตอนนี้แข็งเลย ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะเนี่ยลงเอารถจอดที่สนามบิน
โอ้โหลืมเลยมีซองใหม่
แต่จองเรา
ให้ให้งี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สดเลยให้สดเลย
หมอนะหมอสดเลย
เอาคุณ
เออคุณอ่ะ
เอามาสองพันสองพันสองพัน เออ
อันนี้ไปเลย
ฮะ
เออ
ไหนอ่ะ
เอาสิ
โรงงานเลย
ให้ผมหน่อย
เดี๋ยวมันก็กลับไปที่
เดี๋ยวเย็นนี้กินเลสได้แล้ว
พี่กลัวไม่หล่ออีก เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอาไปจีบใจไปจีบเออ
มาด้วย
บอกฝากฝากฝากให้ศรเพชรทั้งสองล้านว่ะ
อ่า
นี่ ถ้าถ้าเป็นสื่อนะบอกด้วยนะว่า ที่เป็นเพื่อนด่าพ่อด่าแม่ก็ได้มีอยู่สองคนนี่แหละ แล้วบอกมันตั้งแต่มันเริ่มป่วยแล้วบอกเฮ้ยมึงอย่าไปไหนนะถ้ามึงไปแล้วกูไม่มีเพื่อน ไม่มีรุ่นนี้เข้าวงการแรกๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ตายยากตายยากตายยาก
ฮะ
ตายยาก
หมดแล้วใช่ไหม
ไปอีกเดี๋ยวเขาส่งเหล้าอีกตายอันนี้ตาย
นี่วันจันทร์พรุ่งนี้
ไปสบายใจ
โอ้ยเขาเป็นเขาเป็นญาติ
ใคร
ใครมาส่งเหล้าให้ตอนไปไปด่าเขาก็จุยกันตาย
นี่แหละชอบแขกชอบ
เอาสิ่งดีๆมาให้เขาเลยดิเอาอะไรมาให้เอาให้แต่
เย็นนี้ไปแน่นะ
เย็นนี้ก็ได้
ช่วงเย็นๆเขาบอกว่า ตอนนี้ศรเพชรก็ป่วยแล้วต่อไป
คิวต่อไป
ช่องสามพูดดู
ไม่เอาพวกสอเสือตอนนั้นพวกนี้ยังไม่เอายังไม่เอา
นี่ช่องสามบอก
ใจจะถามอากันแล้วเอ้ย
อืมได้ไหมคะ
วันนั้นใจจะขาดอากันแล้ว
ไม่กลับมานะ ไม่มีคนทำ